สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอกโสธาครับแล้ววันนี้ครับผมมากับเจ้ายักษ์คู่ใจของผมครับ โตโยต้าแชมป์ทำไมถึงต้องเอาคันนี้มานะครับเนื่องจากว่ามีพี่ชายผมเนี่ยนัดหมายกับผมไว้ว่าพี่เอกครับพอดีผมมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวอยากจะให้พี่เอกช่วยมาทดสอบหน่อย ต้องใช้รถด้วยนะขอแบบว่า เอาแบบหินหินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ผลิตภัณฑ์นั้นนั่นคือเบรกนั่นเองฮะผ้าเบรกนะท่านผู้ชมคันนี้เลยโตโยต้าแชมป์ของผมเนี่ยจานเบรกมันเล็กอยู่แล้วด้วยและเล็กไม่เท่าไหร่เจอล้อที่ใหญ่โตกว่าปกติด้วยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ผ้าเบรกที่เอามาเนี่ยมันจะเจ๋งสักแค่ไหน โอ้โหบ่ายคอยแล้วป่านนี้นะเดี๋ยวรอก่อนนะนัดกันไว้แล้วรอแล้ว นะว่าอุ้ย
โอ้โห
ใครมาวะ
ขวาง
อุ้ย
แล้วก็ยืนพูดสารพัดสารเพโอ้โห
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับ FC พี่เอกทุกท่านครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะพี่มาอยู่ในรถผมได้ยังไง
ผมอยู่นานนมฟังพี่โมอยู่พักหนึ่งแล้วพี่เอก
เหงื่อนี่แตก
เหงื่อแตกเลยแล้วก็นะฮะ
เดี๋ยวสวัสดีพี่โจ้เป็นทางการอีกทีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจ้ฮะ
สวัสดีครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยพี่โจ้อะ
ก็ครับสมัยก่อนเรียกโจ้โปรเทพ
ตอนนี้เป็นไง
นะอยู่อีซูซุ
ครับ
ตอนนี้ก็ปีกวิเวกไป2 ปีแล้ว
ไปอยู่อะไรครับตอนนี้
ไปทำในสิ่งที่รัก
อ๋อ
นะครับแล้วก็พอดีว่าเจอรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เคารพท่านชวนมาทำนะฮะ
ครับ ค่ะ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งผมมีผลิตภัณฑ์มาให้พี่
ครับพี่
พี่ลอง test ดูผม test แล้วผมใช้ดูแล้วผมว่ามันโอเคเป็นผ้าเบรกนะฮะ
ผ้าเบรกย่อ
ใช่ครับยี่ห้อไดพลัส
ไดพัดเฮ้ย
ครับซึ่งตัวนี้เราเพิ่งนำเข้ามาและอยากให้พี่น้องที่ใช้รถเนี่ย FC พี่เอกแล้วก็พี่ๆที่จำหน่ายอะไรเนี่ยได้นำตัวนี้ไปแนะนำเพราะว่ามันดีจริงๆใช่เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูดีกว่านี่ครับพี่เอกไดพลัสครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าผ่านมาตรฐานยุโรปนะครับ
ครับพี่ มันดีจริงๆนะ ครับ ไหนครับ
ECE R90 มาตรฐานความปลอดภัยเกี่ยวกับอะไหล่ที่ใช้ในยานยนต์
แล้วรู้นะวันนี้เอาแชมป์มา
ก็พี่เอก ใช้คันนี้อยู่เห็นอยู่นะฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ว่าทำไมผมถึงต้องเอาโตโยต้าแชมป์เนี่ยมาทดสอบ
ครับ
ผ้าเบรกไดพัดตัวนี้นะครับเนื่องมาจากว่าอันดับแรกพี่โจเห็นอะไรไหม
เห็นแล้วครับผม
จานเบรก
มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงเกิดขึ้น
เป็นไงนิดเดียว
นะฮะนิดเดียวใช่แต่ล้อ
คาลิเปอร์ก็เล็กนิดเดียว
ใช่ ฮะ
ล้อขนาดไซส์นี่เบลเลอร์เทิม
ใหญ่ full size ออกมาเลย
ถูกต้องและเป็นแถมเป็นยางที่เป็นดอกมาโซเรน
ชอบ ให้มันโหดๆให้มันแปลกๆเงี้ยดี
ใช่อยากได้แบบออฟโรดแต่มันไม่ใช่เรามันขับ 2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระของมันเยอะพอตัวแล้ว
ใช่ ครับผม ครับ
ที่สำคัญท่านผู้ชมครับมันหนักไปกว่านั้นนั่นคือผมบรรทุกเนี่ยเป็นตัน
อืม
ส่งน้ำมันเลอา
อ๋อใช่
นี่คือรถส่งน้ำมันของเราก็เลยจะต้องเอาแชมป์เนี่ยแหละมาลองกับผ้าเบรกที่เขาบอกว่านุ่มหนึบนาน
อ่าฮะ
นานยังไง ใช้ได้นาน
ใช้ได้ยาวนานมากพี่เอกนะแล้วก็ใช่
นุ่มยังไงนุ่มขาเวลากดไปแล้วมันจะเฮ้ยเห็นบอกว่านุ่ม
นุ่มจริงพี่เอกอยากให้พี่เอกลองขับ
และหนึบคือหนึบแบบอยู่
ใช่
อันนี้ผมไม่รู้นะเขาว่ามาอย่างนั้น
อยากให้ลองก่อนอยากให้ลองก่อน
ก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่วันนี้อาจจะไม่ได้มีของบรรทุกมาแต่ครับที่ผมสถานที่ที่ผมนัดไม่จำเป็นต้องมีของมา
นะ อ่าฮะ
เพราะว่าผมนัดที่เขาใหญ่ครับท่านผู้ชม
ได้ขึ้นได้ลงไว้แน่นอน
ได้ลงได้ขึ้นสารพัดนั่นแหละ
อ่า
อันดับแรกเดี๋ยวผมจะให้ทำการทดสอบแบบนี้เอาแบบว่าเป็นทางการเลยละกัน
ครับ
ผ้าเบรกเดิมเอาวิ่งเดี๋ยวเราวิ่งดูก่อน
อืมเอาที่พี่เอกเลย
ดูซิว่า ระยะเบรกเนี่ยพอเราเบรกแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วพอเปลี่ยนไปแล้วระยะเบรกลดลงหรือไม่แล้วเรื่องที่สำคัญเรื่องเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วมันเกิดความร้อน
ตัวนี้ทนได้ถึง650 องศาครับพี่เอก
นั่นแหละว่ามันจริงหรือเปล่า
อ่า
แล้วจะรู้ได้ไง650หรือไม่ผมมีเครื่องวัดมาด้วยเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในรถของผมโตโยต้าแชมป์ตัวแรงของผมนั่นเองพี่จ้อ บอกก่อนเลยนะรถคันนี้เดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าฮะครับผม
นะครับ standard มาจากโรงงานยังไงงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาระยะเบรก
ครับ
ลองเบรกดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
อันนี้ที่ใช้ก็คือผ้าเบรก standard
standard เลยมากับโรงงานเลยซึ่งเขาคำนวณมาเพียงพอกับวงล้อเดิมแล้วล่ะ
โรงงานเลย ครับผม ครับ
แต่ผมแบบห้าวไงพี่
ใส่วงล้อใหญ่ขึ้นมาคือขอบ 18 นิ้วจากเดิม14
อ้าว
นิ้ว
ถูกต้องจาก14เป็น 18 แล้วเหยาะยาง
นะ ใช่แล้วก็หน้ายางใหญ่ขึ้นมาด้วย
หนาไป265 70 18 เป็นยางมัทเรนคือขับรถเดิมๆยอมเดินดีกว่า
ดีครับ โอ้โหสุดยอดนะ
สโลแกนของขาซิ่งอยู่แล้วพร้อมไหมพี่จ้อ
พร้อมครับ
จัดไป โอ้ย
นะ
พี่
นี่พระอารมณ์ผ้าเบรกเดิมๆ
มันก็ต้องมีบ้างอ่ะ ก็ผมบอกแล้วนี่คือทางนะท่านผู้ชมนี่คือทางกำลังดิ่งลงเลยนะฮะนี่ดิ่งลงนะฮะ
ฮะ ลงเขาลงมาเลยนะ
ดิ่งลงแล้วข้างหน้าไม่มีรถนะฮะนิ่งๆฮะ ทีนึงก็ได้นะขออีกทีได้ไหม
ครับ ได้เลยครับ
โอ้โห
ก็ลาก
ยาวๆไป
มีความรู้สึกว่ามันลากมานะฮะมีความรู้สึกมันลากมา
ใช่ มันต้องมีพี่ก็ดูจานกับปิดเดียว
ใช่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 
แล้วด้วยความห้าวหาญของเรามันเยอะ
ไม่เป็นไรนี่คืออารมณ์ standard พี่เอกนะเดี๋ยวไปดูอารมณ์ผ้าเบรกไดพัทของเรา
ถูกต้อง นี่ไดพลัส
นะ ผ้าเบรกพันแก่งของเรานะ
เป็นไงครับพี่โจ้นี่ผมพานั่ง feeling เบรกเดิมเพราะอะไรต้องพานั่ง feeling เบรกเดิมรู้ป่ะ
อ่าฮะ
ผมอยากให้รับรู้เลยไงว่าจานเบรกเล็กๆแบบนี้กับล้อโตๆแบบนี้แล้วพอเวลาลงเนินเนี่ยแล้วเบรกเนี่ยเป็นไง
อ่าฮะ
มันก็ต้องมีบ้าง
มีบ้างใช่
ผมไม่ได้บูลลี่นะว่าเบรกเดิมไม่ดีแต่ผมทำ over spec เกินไปจริงๆมันไม่ใช่ standard
ใช่มันไม่ใช่ standard คือล้อมันไม่ standard
ล้อเดิม 14นี่ใส่18เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
up หน่อย
อ่าฮะ
คราวนี้แหละเดี๋ยวจะได้ลองละ
ไปกันนะฮะ
เดี๋ยวผมให้เทียบก่อนว่าผ้าเบรกเนี่ยของเดิม นะฮะอันนี้ไม่ใช่นี่ของใหม่นี่ของเดิม
อันนี้ของ ไดพัดครับผม
นี่ไดพัดนะเราก็เลยต้องอัปเกรดเพิ่มขึ้นและอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้เห็นบอกว่าใช้ได้นานกว่าปกติด้วย
ใช่ครับพี่เอกครับใช้ได้ยาวนานมากเนื่องจากว่าเกรดวัตถุดิบนะที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบ
เนื่องมาจาก
low metallic ครับผมซึ่งใช้โลหะที่น้อยมากๆนะฮะแล้วก็ไม่มีเรื่องของทองแดงไร้แร่ใยหินเพราะนั้นใช่ครับผมพี่เอกครับเป็นมาตรฐานของ
low metallic ไหลแร่ใยหินด้วย
ECE R90 ของยุโรปนะ
นั่นหมายความว่าผ้าเบรกไดพัดเนี่ยมันจะช่วย เรื่องเกี่ยวกับเรื่องจานด้วย
จานด้วยใช่ครับผมใช่
ถูกไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีพวกโลหะเยอะๆเบรกจานเบรกของเรามันอาจจะเป็นรอย
ครับ ใช่ครับพี่ใช่แล้วก็เรื่องของป้องกันเรื่องของผ้าเบรกเกิดการ
เยอะขึ้น
fade ด้วยแล้วก็แบบ full fade พวกนี้ทนอุณหภูมิที่สูงมากๆนะฮะ
ได้กี่องศา
ตัวนี้ได้ถึง650องศาพี่เอก
เมื่อสักครู่นี้ผมวัดให้ดูแล้วนะอันนี้คือเบรกแบบขำๆไม่ได้วิ่งอะไรรุนแรงมากเพราะว่าเราต้อง
นะ ใช่
safety ด้วย
ใช่
อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อสักครู่
292องศา
แต่เราไม่ได้ขับในความเร็วที่สูงมากเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่ามันต้องความปลอดภัยเราใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ฮะ ใช่ครับ
นะฮะเมื่อสักครู่นี้ผ้าเบรกเดิมก็290องศา
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูไดพัทว่าจะขึ้นไปถึง300ไหม
ทะลุแน่นอนโถไม่ใช่พี่เอกมันน่าจะต่ำลง
<laughs> มันต้องต่ำลง
แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ก็คือว่าเราทำมาขนาดเราขับแค่นี้พี่เอกยังเกือบ300องศา
ถูกต้อง
เราถึงจะต้องมีเลนส์ถึง650องศา
เพราะมันวิ่งตลอด
เพราะนั้นเรื่องของความปลอดภัย พี่เอกนะ
นี่แหละครับราคาจับต้องได้ไหม
ครับ โอ้หลักร้อยพี่เอก
เฮ้ย
จริงฮะพูดได้เลยไหมเนี่ยพูดได้เลยไหมเนี่ยพูดราคาหลักร้อยพี่เอกไปดูได้แล้วก็ซื้อถ้าต้องการที่จะซื้อไปเปลี่ยนเอง
เอาพูดได้เลยพูดได้เลยเท่าไหร่เท่าไหร่ ครับ
ใต้ลิงก์นี้กดเข้าไปช้อปปิ้งได้เลย
เนี่ยพอกดได้ลิงก์ปุ๊บเดี๋ยวเขานึกว่าเป็นเว็บเกม
นะ <laughs>
เอาละครับท่านผู้ชมฮะหลังจากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเบรกนะฮะที่เป็นไดพลัสแล้วมาดูกันว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เป็นไงอุณหภูมิ
ครับ เมื่อกี้292องศาที่จานเบรก
ที่จานเบรก
ใช่ครับ
นะครับในระยะเบรกเดี๋ยวเราจะเบรกเหมือนกันเลยและเดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิกันที่จานเบรกเหมือนเดิม
ครับ ครับนะ
นะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่พี่โจ้เอายัง
ได้ครับ โอ้โหไง
โอ้ย เฮ้ยมันแบบ
<laughs>
จ้างเลยนะมันจ้างเลยนะมันจ้างเลยนะพี่
มันทำให้เรามั่นใจขึ้นพี่เอกต้องถามพี่เอกว่าพี่เอกรู้สึกยังไงมันนิ่มกว่าเดิมไหมมันมั่นใจขึ้นไหมระยะมันเป็นยังไง
ไอ้นิ่มมันนิ่ม รู้สึกการกดของมันเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันไม่สะท้าน
นะ อ่า
มันไม่ใช่แบบว่ามันขืนอะเหมาะกับรถ modify ที่ไม่ได้เป็น standard
อ่าฮะ
เอาจริงๆเดี๋ยวลองอีกทีลองอีกที เนี่ยเห็นป่ะ
อยู่เลย
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะพี่ อย่างเอาอะครับน้องๆ
เนี่ยแหละครับคือมันเป็นพระเบรกที่ดีที่ได้มาตรฐานยุโรปนะ
เฮ้ยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะบอกได้ป่ะ
ราคาหลักร้อยพี่เอก
จริงเหรอ 199 เองเหรอพี่
จริงครับ <laughs> ราคาหลักร้อยจริงครับ
บ้า
เห็นไหม ไม่มีหัวทิ่มแบบ
เฮ้ยแม่งดีว่ะเอาละครับวันนี้ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเราลงไปสรุปกันสั้นๆดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรซื้อหาได้ที่ไหนเอาละครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆนะฮะหลังจากที่
ได้เลยครับ ครับพี่เอก
ลองจากผ้าเบรกเดิมๆแล้วเปลี่ยนเป็นไดพลัส
ครับ ครับผม
เฮ้ยความรู้สึกผมพูดตรงไม่ได้อวยนะไม่คิดว่าจะมาสร้างภาพกันอย่างเดียวดูกันก็เห็นกันจะๆแล้วว่าระยะเบรกเนี่ยมันเหลือกว่ากัน
ฮะ ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญอุณหภูมิ
อุณหภูมิเห็นชัดเจนพี่เอก
เห็นชัดเจน
ใช่นะฮะ
โอ้โหแต่ที่สำคัญตอนนี้ที่อยากรู้มากที่สุด
ครับ
อยากได้แล้วไม่ต้องเอาคืน
ครับผม
อันนี้คือให้แล้วให้เลย
ให้เลยอยากให้พี่เอกใช้ไปเลยใช้ไปยาวๆถ้ามีโอกาสถ่ายให้ดูด้วยว่ายังใช้อยู่
ใช้ไปเลย เดี๋ยวจัดให้
ว่ายังใช้อยู่จริงนะฮะ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านนะฮะหรือว่าทุกคนอยากเป็นตัวแทน
ครับใช่
ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออยากจะซื้อไปใช้เอาราคาปลีกก่อนอยู่เท่าไหร่ฮะ
ครับพี่เอกตัวนี้ราคาหลักร้อยพี่เอกเข้าไปดูในข้อมูล ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนอกจากผ้าเบรกแล้วของไดพัทแล้ว
มีลิงก์อยู่
IMC ยังนำเข้า
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพานจากเยอรมันเช่น
อืม
Continental ซึ่งเป็นมาตรฐานใช่ครับผม Continental เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
ยี่ห้อเดียวกับยางอะนะ อ๋อ ผมใช้อยู่
ใช่ครับสนใจที่เป็นตัวแทน
ครับ อืม
สามารถติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์หรือลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้โอ้สุดยอดมากๆเลยสรุปแล้วผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
นะครับ นะฮะ <laughs> แต่ละรุ่นมันแตกต่างกันพี่เอกนะฮะ
ถ้าเกิดว่าหลักร้อยนะท่านผู้ชมผมขอแนะนำเลยอันนี้ไม่ได้ว่าบูลลี่หรืออันนู้นอันนี้
ครับ ครับ
คุณสามารถใช้ได้โดยที่ระดับรถ
นะ
modify
ใช่นะฮะ
นั่นคือ modify คือเกิน standard
ใช่ครับผม
นะครับเอาล่ะวันนี้พี่โจผมถือว่าเวลาในวันนี้ผมคุ้มค่า
ครับ ขอบคุณพี่เอกมากๆเลย
แล้วผมก็ได้รู้จักกับแบรนด์ดีๆอีกหนึ่งแบรนด์แล้วก็เป็นแบรนด์
นะฮะ ใช่
safety อีกหนึ่งแบรนด์ฝากไว้ด้วยครับกับ S
ไดพัดพระเบรกพันแก่งปลอดภัยทุกเส้นทางกับไดพัดครับ
ไดพัทครับ นี่ขอบคุณครับพี่โจครับ
นะ ขอบคุณมากครับพี่เอกครับมีโอกาสจะขอไปเอาผลิตภัณฑ์ไปที่สนามแข่งด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีเสมอแล้วก็เราไปกันเถอะครับเพราะว่าเดี๋ยวช้างจะออกมาเพราะว่าช้างไม่ได้ใช้เบรกฮะ
นะพี่เอกนะ ครับ งั้น นะลาคุณผู้ชมแล้วก็ขอลาพี่เอกสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณพี่เอกด้วยครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีครับยินดีครับ